ว่าแต่ขึ้นมาจริงใจต้องทำใจน้องหลาอีกได้วันนี้เนาะ
โดย ทักมาแล้วเราก็ให้เนาะ
กะ เป็นอะไรคือว่าขึ้นมาจริงใจน้องหลา
แบบทักมาแล้วก็หายๆหั้นนะ
ขึ้นถามอย่างนี้คือว่าอันหายไปถามนั่นนั่นนี่
ก็ถามแบบธรรมดาแบบลมกันแบบธรรมดานี่แหละ
อ่า
ลมก็ได้แบบสิรู้เรื่องอะไรก็เพิ่นก็หายไป
อ่ารวมมาอยู่บ้านใดเมืองใดแท่นซี่แล้วก็หายไปเนาะ
แม่น
เพิ่นเห็นน้องหลาเป็นผู้งามบ่คือหายไปเนาะคือว่าผู้ว่าลายท่านซี่จักโดดหายไป
โดยเพิ่นก็ต้องคิดแน่เนาะหน่อยหนึ่ง
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาเบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนา Channel ตอนเวลาเที่ยงเที่ยงนี้เนาะก็ได้เดินทางมาหาทางน้องน้ำฝนอีกแล้วมาอัปเดตเบิ่งว่าจังใดเปิดใจมาก็มีคนหนุ่มๆมาโอ้มาลมหรือว่ามีผู้บ่าวผู้แพ้วดะบ่แถวนี้มาโอ้มาลมทางน้องขึ้นเนาะจังใดน้องคนสวยคนงามเฮาเนาะ ก็สิได้ไปสอบถามโอ้ลมความเป็นอยู่เป็นมาของเพิ่นแต่ละมื้อละเว้นไปสมัครงานสมัครการบางใดก็ได้เด้อบ่เนาะ ก็สิเข้าไปสอบถามโอ้ลมกับ FC ตอนนี้แหละโดยสาวาสนาก็สิบอกเว้าอย่างไรเนาะมื้อนี้เนาะก็สิขอเข้าไปทักทายทางน้องน้ำฝนดีกว่าเนาะโดยสบายดีน้องน้ำฝน
สบายดี
สบายดีเด้อ
ก็มาอัปเดตน้องน้ำฝนอีกเทื่อนึงเนาะสนุกเนาะ
โดย
เป็นไงน้องหล่าบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไส
อยู่เฮือนนี่คือเก่า
แม่น
บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนำเฮือน ซักผ้าซักแพรแล้วเลย
ก็ มีแต่เวียกเรือนเวียกซานหั้นแหละ
เฮ็ดแล้วก็แล้วเนาะ
โดยเฮ็ดแล้วแต่เช้าพู้นแหละ
กินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ
กินข้าวกับปิ้งปลา
ที่เราไปหาปลา
ซื้อเอาในตลาด
หาในตลาดนี่เนาะ
หาง่ายเนาะกูมือนี่
หาง่ายแล้ว
ไม่ยากเด็
ลงไปตลาดอะมีเบิดทุกอย่างเนาะน้องล่ะ
แม่น
ในหมูมัน หิวเด้ก็ไปด้วยแล้ว สั่งกินหยังได้เบิด คือว่าน้องหลามื้อนี้เอื้อยก็บ่ได้มานั่นอัปเดตโดนเลยเนาะเป็นอะไรก็แต่เปิดใจมากก็มีอยู่ว่าน้องหลาคนมาคุยมาโอ้มาลมนะ
ก็มีอยู่แต่ก็เขาบ่ได้จริงใจแบบมาแล้วก็หายๆไปเลย
อ๋อก็มาเรื่อยๆแบบนี้เนาะ
แม่น
แต่ก็ยังบ่ทันได้มีคนจริงใจขึ้นบ่จริงใจด้วยน้องหลาบ่จริงใจ
เพิ่นน่ะบ่จริงใจ
<laughs> ว่าแต่ขึ้นบ่จริงใจต้องทำใจน้องหลาอีกแล้ววันนี้เนาะ
โดย ทักมาแล้วเราก็ให้เนาะ
กะ เป็นอะไรคือว่าขึ้นบ่จริงใจน้องหลา
แบบทักมาแล้วก็หายๆหั้นนะ
ขึ้นถามอย่างนี้คือว่าอันหายไปถามนั่นนั่นนี่
ก็ถามแบบธรรมดาแบบลมกันแบบธรรมดานี่แหละ
อ่า
ลมก็ได้แบบสิรู้เรื่องอะไรก็เพิ่นก็หายไป
อ่ารวมมาอยู่บ้านใดเมืองใดแท่นซี่แล้วก็หายไปเนาะ
แม่น
เพิ่นเห็นน้องหล่าเป็นผู้งามบ่คือหายไปเนาะคือว่าผู้ว่าลายชั้นซี่จักโดดหายไป
โดยเพิ่นก็ต้องคิดแน่เนาะหน่อยหนึ่งเนาะ
เพราะว่าคนงามเนาะ
แม่นแม่น
บางทีเพิ่นก็คิดแท้จริงน้องหล่าคือกะจักมีบ่มีแต่บ่ฮู้อันเพิ่นก็คิดไว้ก่อนนังเทื่อกันเนาะ
โดยโดย
เป็นอะไรน้องหลานบ่ได้ไปตกก้าดำนาบ่
ยังบ่ฮอดยามมัน
ยังบ่ได้ยามจังยามได้ตกก้าเลย
อ้าว คือว่าฝนตกแหละ
ฝนยังบ่ได้ตกอยู่แถวนี้ฝนยังบ่ได้ตก
<laughs>
<laughs> ประมาณทิศ
น้องน้ำพลไปอยู่ซิเดอมาบัดนี้คือว่าเมื่อนั้นฝนตกบางแห้งแห้งหนึงได้
ประมาณทิศหน้านี่แหละสิออกไปหว่านกล้าอยู่นา
โอ้ แต่ก็ทางน้องน้ำพลนี่ได้อ่อนนอนน้ำบ่บัดนี้
แม่นได้
อ้
นาอยู่
อยู่นา
า
ไกลบ่น้องหลานนาเจ้านะ
แต่เรือนไปนาก็ไกล
ไปทางไหนเอ่ยจะได้นำไป
ไปทางบ้านพีน
ทางบ้านพี่สนุกจักบ่
ก็ฮู้จักอยู่เนาะ
เพราะว่าสาวาสนา
แต่
เทื่อน้องไป
แถวทางบ้านพีนแถวทางบ้านโคกนี่แหละ
ไก่เฮือนเอ้ยนี่เองเอ้ยบ่จักได้นี่
ทาง มีแม่นทางไปอันทางสนุกเคยไปหาเฮ็ดบ่เนาะ
จักนี่
เคยไปตลอดอยู่ได้แถวนั้นนะ
ทานหู้เลยหู้แล้วสินำน้องไปเบิ่งน้องวานก้าเนาะ
แล้วก็ได้น้องดำนาเนาะ
น้องลำหน้าก็สิไปอัพเรียนให้ FC เบิ่งตลอดเลยนะว่าน้องน้องพลเฮ็ดเท่บ่ลำหน้าเท่บ่ <laughs> ลำเป็นอยู่บ่จังใด
หรือว่า ทางน้องน้ำพลนี่อ่อนนาก็ได้ไปนึ่งข้าวเพื่อทางแม่บ่เนาะ
แม่น
ต้องได้ไปทายทำ
ได้ลำอยู่บ่ล่ะ
ดำ
ลำเป็น
เป็น
อย่าได้ไปเบิ่งหน้านาน้องน้ำพลแล้วบัดนี้
แม่นอยู่
ดำนาเป็นหว่านกล้าเป็นเกี่ยวข้าวเป็นลกกาเป็นไถนาเป็น
อ๋อไถนาก็เป็นอีก
เป็น
แต่นั้นเพิ่นน่ะเพิ่นแต่นั้นทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้แชทมาหาทางน้องเพิ่นก็ยังได้เงียบหายไปเนาะ
โดย
เบื้องน้องนี่ได้เป็นมาทุกสิ่งทุกอย่าง
ไถฮอนหน้าเป็นเนาะ
เป็น
โดย
คนน้อยๆจ้อยๆเช่นี่ว่าไถหน้าเป็นน้องล่ะ
เป็นแต่ว่ารถไถมันดีดเนาะบ่มักดีดเลย มันบ่กล้าไถ
เป็นแล้วไถดีดได้กะยาเลยมันนี่
แม่น
ดีดได้ตัวน้อยๆเบาๆแน่
โดยโดย
ดีดปังหายไปทางไหนบุเข็ดเลยบัดนี้
ขนาด ขนาดตัวใหญ่คือสวัสดิ์นี่ก็ยังได้ดีดเนาะรถไทยนะ
โอ้ยยังย่านเลยบ่ได้เอ้ยบ่เคยขับเลยเดี๋ยวไถนี่
โดย
บ่เป็นก็คือบ่ขับเลยนะเพราะว่าในสมองบ่ได้อยากขับ <laughs> เอ้ยย่าน
โดย ก็ตอนเพลนี้ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังกินแต่ตอนเช้า
ตอนเช้านี้ได้กินอยู่บ่น้องสวัสดิ์ เบื้องน้องเพิ่นคือว่าแห้งลงแห้งลง
แม่นอยู่คือแห้งจอยแต่ละมื้อแท้ล่ะบ่เบิดแบบใดนี่
<laughs>
ตั้งจอยแบบนี้แม่ก็จอยบ่
แม่นแบบเป็นคนตัวน้อยหั้น ว่าคนในเรือนก็บ่มีคนตุ้ยจักคน
มีแต่คนโตจีจอยน้อยแบบนี้เนาะ
แม่น
บางที่ก็สิถือใจน้องๆหลายคนบางที่เพิ่นก็มักคนหุ่นใหญ่หุ่นอวบหุ่นจ้อยหุ่นน้อยก็แล้วแต่เนาะ
โดย
ตามสเปค แต่บ่ได้มีผู้ว่าอะไรบ้านนี่ยังบ่มีอยู่บ่
ยังบ่มี มีแต่ว่าบ่ได้สนใจ
เพราะว่าน้องบ่ได้มัก
บ่มักรุ่นเดียวกัน
มีแต่มักรุ่นใหญ่ขึ้น
แม่น
รุ่นใหญ่หลายคนคือสิเข้าใจแล้วบัดนี้เนาะ
โดยโดย
น้องหลาก็เคยดมอยู่ว่าอ่ะเอ้ยถามจริงๆแบบรุ่นใหญ่แบบนี้เคยดมบ่
บ่เคยนะเราก็สิมาเคยลมนี่แหละ
กำลังสิเคย
เพราะว่าตอนตะกี้ก็มีแต่ลมรุ่นเดียวกัน
อ๋อ
แต่เซาบ่มักมามักรุ่นใหญ่
บัดนี้ก็สิลองลมเบิ่งกันเว้ารุ่นใหญ่ลองเบิ่งบัดนี้
แม่น
ก็เลย
น้องเปิดใจเนาะเปิดใจที่ว่าลมที่ว่ารุ่นใหญ่กว่าเนาะ
เลย
แต่ใหญ่กว่านี่ก็หมายความว่าก็มีถึงขั้นหอ70 80เนาะ
แม่นกับประมาณ
โดยก็ประมาณ
60 65ซะอะ
60 ลงมานี่เนาะโดย
รับไล่บ่ซ้ำนี่
ได้อยู่15
เออก็แน่ว่าคำ70นี่บ่ไหวบ่ล่ะ
ก็ได้อยู่เนาะ
ก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
ต้องเบิ่งสภาพอีกนิดยังเถื่ออ๋อมาโดดจักไปยังเต้าพญาเนาะโดด
โดยโดย
น้องน้ำพลแล่นนี่มันก็มีนะว่าแต่70เอาโล
โดย บางคนก็แชทมาถามทางสนุกว่าแชทหาทางน้องน้ำพุนนี่น้องน้ำพุนก็ไม่ช่วยจะตอบ
แม่นอยู่เป็นสาเหตุอย่างน้องล่ะ
แม่นแท้บ่เนาะ
ตอบได้ตอบบ่คือคนแต่ตอบช้าเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลา
อ๋อ
ส่วนหลายก็สิมีเวลาตอนแลงๆ
ตอนแรกๆหักขย้อยแบบต่อเบิดแม่นบ่
แม่นตอนแลงๆก็สินอน
อ๋อ สินอนแล้วก็จับโทรศัพท์มาเบิ่งได้บัดนี้
แม่น
คนเฮาก็ไม่มีเวลาแน่เนาะ
แม่น
แม่นอยู่
บางคนก็ว่าทางน้องน้ำพุนนี่นั้น แชทไปแล้วก็มิดเนาะ
แม่น
บางทีก็ถือคนเว้าหลายก็ทางน้องน้ำพุนก็มีจะตอบก็มีเนาะ
แม่นแบบ
โดยเขาก็ต้องเข้าใจทางน้องเพิ่น
บ่แม่นว่าบ่อยากตอบหรอกคนเว้าหลายน้องน้ำผลก็คือว่าน้องน้องคาเวียกคือน้องเว้าหั่นแหละเพราะว่า
โดย บางคนก็จุกจิกจู้จี้แน่เนาะว่าทางน้องน้ำพุนนี่ว่ามีจะตอบก็ว่าแต่ว่าน้องนี่นะคิดไปเองว่าน้องมีผู้บ่าว
แม่น โดยแต่ว่าน้องน่ะตอบทุกคอมเมนต์แม่นบ่ตอบทุกคนคนแชทมานี่ตอบเบิด
แม่นตอบเบิดทุกคน
อืม เพราะว่าบางทีก็โทรหาน้องน้ำผลก็โทรยากโทรหยังบางทีขึ้นก็ว่าสินั่นล่ะ
บางคนก็ว่าเห็นในเฟซน้องน้ำพุนว่า
จริงใจบ่น้องน้ำพลนี่วะคือโทรบอกรับบ่หยังหั้นนะน้องล่ะ
จริงใจอยู่บ่เนาะ และก็ว่าทางน้องน้ำพุนนี่อายุ15 ปีมีฮอด18หั้นนะแต่ว่าเฮาไปซื้อโทรศัพท์อยู่ห้านเนาะเพิ่นก็ต้องได้ตั้งให้เฮาผิดเฮาถูกแม่นบ่
แม่น เพราะว่าโทรศัพท์อันไปตั้งอยู่ร้านแล้วเขาเป็นคนตั้งให้เองเบิดเลย
แม่
และเฮาก็ไม่ได้บอกอายุเนาะบางทีก็ลางเทื่อก็เขาจะตั้งให้เฮาแล้ว
แม่น ขึ้น
บางเทื่อเขาเห็นแบบเราโตน้อยน้อยเขาก็นึกว่าเราอายุ15แล้วเขาก็ตั้งให้แบบนั้นเลย
แม่นเพราะว่ามีแต่ว่าเรื่องจริงกับน้องก็ครบอันอายุอันนั่นแล้วเนาะ
อืม
ท่านน้องสิอยากไปทำงานเนาะ เพราะว่าถ้าน้องมันจะไปบ่ลองไปสมัครงานเบิ่งอีกบ่ล่ะ
ก็ เห็นหมู่น้องลองไปสมัครหลายคนแล้วก็ยังบ่ได้คือเก่า
เออก็ยังบ่ได้คือเก่าเนาะ
แม่น
โดยโดย
ก็เลยอยู่ไปก่อนบัดนี้
แม่น
แต่ใจเดี๋ยวนี้ฮะเฮ็ดอะไรอยากไปใช้เดี๋ยวนี้ใจเดี๋ยวนี้
อยากไปหาเงินอยู่ไทย
อยากไปไทยเดี๋ยวนี้นะใจนี่
อย่าไปแหงบ่ตอนนี้นะ
อยากไปแฮงเนาะ
สมมติว่าไล่วัดนี่แม่นละลุยเลย
โดย
แม่ก็ให้ลุยอยู่บ่คำไปคำมันนั่นน่ะ
คันมีหมู่ไปนำไปอยู่กับหมู่แล้วแหมไปอยู่เขาไปอยู่กับแบบพี่น้องแบบคนรู้จักกันเขาไปแบบคนเดียวนี่แม่บ่ให้ไป
นะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นห่วงธรรมดาเพราะว่าน้องก็เป็นสาวโสดเนาะ
แม่น
ก็ย่านว่ามันน้องบ่เคยไปแน่
โดยโดย เพิ่นก็เพิ่นก็คิดตามนั้นเนาะกับอีกอย่างน้องก็ยังน้อยแน่นะอายุ 18 ปีซำนี้แต่ก็พ่อแม่ยังไม่วางใจหั้นนะ
แม่นอยู่ เลยโดย โดย
ก็ทางเพิ่นก็ มีเฮอไปคนเดียวไปเลยคันทาว่าได้คุณลุงไปนำเพิ่นก็น่าจะวางใจแน่
โดย
อืม
ก็อยากให้น้องขึ้นอัน มีเงินเฮ็ดวัดแล้วก็อยากให้น้องขึ้นได้ไปทำงานเนาะสิบ่ได้อยู่แบบนี้เพราะได้แบ่งเบาภาระในครอบครัวเฮือนซานเนาะเป็นอะไรข้าวน้ำซ้ำปลาน้องดาเพราะได้กินอยู่บ่ตอนนี้
โดย
โดย
ก็ยังมีอยู่เนาะ
มี
เพราะว่าขึ้นเฮ็ดหน้านี่ก็ได้พอได้กินแน่ข้าวนะเนาะ
โดย
เป็นอะไรน้องหลาทั้งพ่อเจ้าก็ได้ติดต่อกลับมาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
<laughs> บ่ละแล้วเลย
มีสดีด้วยเนาะ
แม่น
น้องหลาก็บ่ได้คิดอยากไปหาเพิ่นบ่
ถ้าเพิ่นบ่มาหาก็บ่ไปหาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นคนถิ่มเราเด้
น้องคิดว่าอันขึ้นบ่ได้มาเลี้ยงดูซอยแม่แบบนี้เนาะ
โดยโดย
แม่น
ก็ได้บ่ได้คิดฮอดบ่ได้นั่นผูกพันปานใดแม่นบ่
แม่น
ถ้าขึ้นเลิกกันไปแล้วติดต่อกับน้องอยู่แบบนี้ก็น้องก็สิมีความผูกพันได้สนุก
โดยโดยแม่นนะ
แบบว่าเวลากินเหล้าเมาแล้วมักมาหาค่ะบ่เมาแล้วก็บ่สนใจเห็นก็ยังบ่ทัก
สร้างว่าแท้ละ
โดย
แม่น
คือเห็นกันยังบ่ทักคำบ่มาเมานะ
แม่นคันแม่นเมาแล้วมีแต่มาหาค่ะเมาแล้ว
ก็แปลก ขึ้นย่านแบบว่าผู้สาวใหม่ขึ้นฮู้บ่คือจังได
จักบ่มีผู้สาวใหม่ดอกบ่มีไผเอาดอก
ว่า
ผัวขี้เหล้า
เพราะว่าเราเป็นคนขี้เหล้าเนาะ
แม่น
กินหลายเกินกับทางผู้สาวเห็นก็มีเอาเด้เนาะ
แม่น
แต่ว่าหากเราอันเสียพี่น้ำเรื่องเรานี่เนาะ
โดย
แม่น
เรื่องผู้
แต่ละมื้อก็กินแต่เหล้า
<laughs> นั่นแหละคนจังบ่ได้คิดน้ำครอบครัวเฮือนซ่าน้ำลูกน้ำเต้าไปนะ
โดยโดย
เพราะว่าสาเหตุขึ้นติดเหล้าเนาะ
อืม
ทางแม่ก็ฮับบ่ได้ก็ได้เลี้ยงลูกคนเดียวไปเลย
แม่น
แต่ทางน้องน้ำผลก็บ่ได้มีความผูกพันอย่างปานใดเนาะ
บ่ได้คิดเลยเรื่องพ่อก็แบบเพิ่นอยากตัดก็ให้เพิ่นตัดไปเลยเพราะว่าเพิ่นก็ บ่ได้สนใจหั้นเดะที่ผ่านมาก็มีแต่แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงมานี่ก็หลายปีแล้ว
โดย แม่น
พ่อก็ถิ้มปะไปแต่ อันน้องยังน้อยๆ
แม่นอยู่ก็มีแต่ทางน้องก็มีแต่ว่าหาเงินหาคำได้ก็มีแต่มาดูแลแม่เนาะล่ะเนาะเพราะว่าขึ้นเลี้ยงดูเฮามา
แม่น
โดยโดย
แต่ จังน้อยก็ได้ลูกเคยเลยเด้แม่ก็น้องน้ำผลก็ใหญ่เลยเนาะ โดยเป็นจังไดได้สาวนกสาววาสนากะ สาวเมยเนาะสาวเมยโทรมาเนาะ
ค่ะแล้ว
สาววาสนาก็สิได้ให้น้องขึ้นพักผ่อนกันเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยโดย
สิขอจบคลิปกันเนาะท้องหลานเนาะ
เดี๋ยวทางน้องเพิ่นไปกินข้าวเนาะเพราะว่า
ให้น้องขึ้นไปกินข้าว
น้องเพิ่นก็ยังไม่ทันกินข้าวเพลหั้นนะ
แม่นยังตัวน้อยอยู่
ข้าวเช้าก็กินน้อยนึง <laughs> เดี๋ยวทางน้องเพิ่นไปพักผ่อนเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
ให้น้องขึ้นมีการมีงานทำเนาะสิได้แบ่งเบาภาระซอยพ่อซอยแม่เนาะหล่ะเนาะ
โดย ก็ขอให้ได้งานไวๆนี่เนาะ
โดย
โดย
สวัสดี โดยสบายด
สบายดีน้อีงล่ะ
สบายดี
สบายดี
โดยทางสวาสนาก็ได้มาทางมาอัปเดตน้องน้ำผลอีกคือเก่าเนาะว่าน้องน้ำผลเป็นอะไรเปิดใจมากก็มีคนมาหักแพงหรือว่าบางคนมาโอ้มาดมหรือว่าจังใดสาเหตุน้องน้ำผล FC แชทมาหาน้องน้ำผลก็ตอบขึ้นอยู่บ่จังใดก็จะได้มาถามไทย หายของใจเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจะได้ฮู้ ความเป็นอยู่เป็นมาของน้องน้ำผลเป็นช่วงๆไปเนาะเพราะว่าทางน้องน้ำผลนี่ก็ ตอบเบิดทุกคนอยู่แต่ก็บ่ได้ตอบปึ๊บปั๊บเลยหรอกก็ต้องมีเวลาว่างตอนกลางคืนภาษาว่าเนาะเพราะว่ากลางเว้นขึ้นกะเรื่องเถื่อกะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแน่นนี่แน่เฮ็ดเวียกงานซอยพ่อซอยแม่ขึ้นนั่นแหละเนาะก็คือว่าแหละ บางทีกะขึ้นเปิดใจมันก็ต้องมีคนเข้ามาหาขึ้นได้อยู่แล้วเนาะมันมีหลายๆช่องทางที่ขึ้นติดต่อเข้ามา ก็มีได้อันเพจนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยต้องได้อันมาอธิบายแบบให้ FC ฮู้เลยว่าน้องเพิ่นเป็นแบบนี้แบบนี้เนาะ โดยเป็นอย่างไรก็เป็นกำลังแห่งใจให้ทั้งน้องน้ำฝนตอนนี้จิตใจเพิ่นก็อยากไปทำงานอยู่ไทยแห้งแห้งเนาะก็ขาดอย่างหนึ่งคือเรื่องบัตรเรื่องเบอร์นี่แหละถ้าไปบ่มีบัตรมีเบอร์ก็สิยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอีกอย่างหนึ่งถ้าไปก็ต้องมีคนรู้จักอยู่ทางนั้นนำคำบ่มีคนรู้จักก็คือว่าไปบ่ได้บ่แม่เพิ่นบ่ให้ไปเนาะอีกอย่างน้องเพิ่นก็เป็นสาวโสดถ้าไปอยู่แบบนั้นก็มันก็มีคนดีแต่คนบ่ดีเนาะมันก็เบิ่งบ่ฮู้ไปบ้านขึ้นเมืองขึ้นเนาะโดยสาวาสนาก็ขอกำลังให้ใจจาก FC สาวาสนาเนาะจะได้จบคลิปไว้ซ้ำนี้แด้บัดนี้จะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ